เท้าข้างเดียวเท่านั้น ด้วยประสบการณ์การปีนที่ผ่านมา อเล็กผ่านเซล่าเอ็กซ์ตรีมไปได้อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เขาจะเผชิญต่อไป กลับอันตรายยิ่งกว่า นั่นคือช่วงปีนลง มีใครไหมที่จะไม่กลัวตาย นี่คือการท้าทายที่แท้จริง ชายผู้นี้ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆ ปีนหน้าผาที่เกือบตั้งฉากด้วยมือเปล่า อเล็กมาถึงจุดท้าทายที่ 2 ของเอลกาปิตานแล้ว ช่วงปีนลง เส้นทางนี้ดูเหมือนจะง่าย แต่มักจะเป็นไปตามคำที่ว่า ขึ้นเขาหน่ะง่าย แต่การลงหน่ะยาก เพราะการลงนั้นมองเห็นไม่ชัด หากเหยียบพลาดก็จะตกลงไปสู่เหวลึก รอยแตกของหินเล็กๆ คมกริบเหมือนมีดโกน อเล็กต้องตึงประสาททั้งร่าง ห้ามหย่อนยานแม้แต่น้อย 6:21 นาที อเล็กมาถึงชั้นหิน Hard Ledge ได้สำเร็จ แต่ที่นี่กลับเกิดเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ ในที่สูงชันแบบนี้ กลับมีคนนอนอยู่ที่นี่ เป็นพี่น้องคู่หนึ่งใส่ชุดกระต่ายคู่รัก พวกเขาก็คงงงไปเหมือนกัน มาแอบหลบนอนพักที่นี่ ยังโดนรบกวนอีก ต่อมา อเล็กออกเดินทางจากแพลตฟอร์มฟรีเบล ตรงนี้เป็น